วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะคะสำหรับทริปครอบครัวมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้นะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วก็ อี พี สุดท้ายของทริปนี้นะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่ก็คือจะไปช้อปปิ้งแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราก็จะพาไปที่โอซาก้า Castle นะคะ คือเราก็วนเวียนอยู่ตรงนี้มาหลายวันละ วันนี้เราจะได้แวะเข้าไปชมสักทีนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศอากาศค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มี plan ว่าจะพาลูกๆไปซื้อของด้วยอ่ะทีนี้ตรงนี้ก็เป็นทางผ่านเดี๋ยวเราก็จะแวะมาถ่ายรูปแล้วก็เดินเล่นแถวนี้ก่อนค่ะ จากจุดที่เรายืนอยู่กว่าจะไปถึงตัวปราสาทนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ แต่ว่าอากาศดีเธอวันนี้ฉันก็เลยว่าเออจะเดินเรื่อยๆเอื่อยๆไปแบบชมวิวข้างทางพาลูกชมนกชมไม้อะไรแล้วก็ถ่ายรูปกันไปเนาะ อากาศดีมากก็คือเย็นๆหน้าชานิดๆแบบลมโกรกหน่อยๆอะไรเงี้ยเธอก็แบบสบายๆจ้า แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ก็ไม่มี plan ไปที่ไหนอ่ะ ก็มาแค่แบบเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกัน แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปในตัวปราสาทนะ เพราะว่าเรามีเด็กน้อยเธอเข้าไปข้างในนั้นมันจะต้องแบบว่าเดินบันไดแล้วก็อ่าเข้าชมในประตูปราสาทนะ คือเราเคยมาแล้วอ่าเมื่อหลายปีก่อนก็คือตอนนั้นยังเป็นแฟนกันกับอ่าคุณสามีเนาะ เราก็มาเดินเที่ยวกันแบบเข้าได้เข้าไปชมข้างในตัวปราสาทแล้วล่ะ แต่ว่ารอบนี้มากับเด็กน้อยก็ลูกยังตัวเล็กอยู่ยังไม่เหมาะที่จะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ก็จะมาเดินอ่าประมาณเดินรับลมดูนกชมนกชมไม้แล้วข้างนอกนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วยค่ะว่าอ่าที่ตรงปราสาทโอซาก้ามันวิวดีวิวสวยนะเธอ เออเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะพอเราเดินมาสักพักนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าใกล้บริเวณตัวปราสาทแล้วนะคะ เราก็จะเจอมวลมหาชนผู้คนมากมายแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินตามเข้าไปแหละอ่าแล้วก็เขาก็จะมีแบบอ่าบริเวณชั้นนอกชั้นในกว่าจะถึงตัวปราสาทนะ มันก็ต้องอ่ามีหลายชั้นหน่อย แต่ว่าสวยเธอมองไปทางไหนก็สวย
เฮ้ ก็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 เรากำลังจะเดินไปที่โอซาก้า Castle ปราสาทโอซาก้ากันครับครับอันนี้น้องฟ้าจะไปปราสาทโอซาก้าใช่ไหมครับนะโอโอ
เชี่ยมาหาแม่
อ๋อ ไปนำทางแม่ไปเลยปะ ไปเลยป๊าป๊าอยู่ไหน
อยู่ข้างบนนู่น
โอเคไปเลย
把我这个他那里了，
哦，走走走，我们用走的。
走去那里就看得到了。
蓝色的大卡车是不是？
对。
เนี่ยเธออย่างที่ฉันบอกคือเขาจะกว่าจะถึงตัวปราสาทเขาจะมีแบบ อ่าชั้นนอกชั้นในอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฉันเดินมาตั้งนานแล้วมันก็ยังไม่ถึงตัวปราสาทนะอันนี้ก็ยังมีจะมีอ่าตรงนี้อีกนะแต่ว่าใกล้แล้วล่ะอ่าเดี๋ยว ก็ก็ชมวิวไปแล้วกันเนาะก็ฉันก็จะพากแบบไม่รู้จะพูดอะไรก็มาประมาณแบบพาลูกมาเดินน่ะเพราะว่าเราก็ ไม่มี plan จะไปไหนเนาะแล้วก็ มาแบบ เขาเรียกว่าไงมาซึมซับมาแบบชมวิวแบบ รับบรรยากาศของ โอซาก้าอะไรเงี้ยคือก็ถ้า ถ้าใครมาโอซาก้าแล้วไม่มาตรงนี้มันก็เหมือนมาไม่ถึงอะเนาะเนี่ยเธอเราเห็นแล้วเห็นแล้วเราใกล้จะเข้าใกล้ปราสาทโอซาก้าเข้าไปทุกทีละอ่ะเดี๋ยวก็จะถึงละอ่ะ อ่ะ ในที่สุดก็ถึงนะคะคือมันสวยเธอขนาดแบบ เนี่ยขนาดถ่ายแบบนี้ก็ยังสวยนะแต่ว่าถ้าเราเห็นเห็นอ่าของจริงแล้วก็อยู่ในบรรยากาศจริงๆอ่ะเธอคือมันสวยอ่ะคือความญี่ปุ่นนะตรงไหนก็สวยไม่รู้ฉันชอบฉันชอบเมืองนี้มากแล้วก็มาทีไรฉันก็ประทับใจทุกที ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็ไม่ได้เข้าไปอย่างที่บอกนะคือเราจะไม่ได้เข้าไปในตัวปราสาทเพราะว่าเรามีเด็กน้อยแล้วก็มันจะส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นเขานี้เราก็ มานั่งนี่แหละ อยู่ข้างนอกชมวิวชมบรรยากาศข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปกัน
看爸爸，看爸爸。
ก็ไปซื้อกาแฟกาแฟ น้ำอะไรอย่างเงี้ยมาจิบอ่านั่งชมวิวไปนั่งตากแดดไปเพราะอากาศหนาวเนาะแล้วก็นั่งคุยกับลูกไปดูนั่นโน่นนี่ก็เป็นทริปครอบครัวเบาๆเธอก็ฉันว่ามันมันดีนะเวลาแบบว่าพาพาลูกมาเที่ยวเงี้ยบางคนก็บอกว่าเอ้ยเขาเด็กอยู่เขาไม่รู้หรอกว่าแบบไปแล้วแบบเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจำไม่ได้แต่แต่เราจำได้ไงเราเป็นพ่อแม่เราจำได้ว่าเนี่ยตอนเด็กเราพาลูกมานะอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนลูกเด็กๆอ่ะแล้วก็เราก็จะมาถ่ายวิดีโอไว้ดูเราอ่าดูตอนแก่เนาะเพราะว่าลูกเดี๋ยวแป๊บๆเขาก็โตเดี๋ยวเขาก็ไปมีสังคมของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราบันทึกวิดีโอไว้นี้เราก็จะบันทึกความทรงจำของครอบครัวเราว่าเราเคยมาเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ไงดูเดี๋ยวเอาเอาไว้ดูตอนเหงาก็ไม่มีอะไรแต่ฉันชอบอ่ะฉันชอบแบบตอนพาลูกลูกมาเที่ยวเธอมันมันเหนื่อยนะแต่ว่ามัน enjoy enjoy แบบในความทุลักทุเลของเราอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวเก็บเอาไว้เป็นเรื่องเล่าตอนแก่ตอนที่ลูกโตเราก็จะเล่าให้ลูกฟังว่าเราเคยพาลูกมาตอนนี้เราก็เดินออกจากตัวปราสาทโอซาก้ามาแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะเดินกลับแล้วค่ะแล้วก็ข้างทางเขาก็จะมีร้านปิ้งย่างแบบนี้เธอเราก็มาแวะกินหน่อยคืออากาศหนาวๆแล้วก็กินอะไรอุ่นๆเนี่ยคือแบบฟินมากอร่อยทุกอย่างเธอมาถึงแล้วคืออย่าลืมนะอย่าลืมร้านที่แบบอย่างเงี้ยอร่อยมากส่วนตอนนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสามแล้วก็เป็นวันที่เราจะกลับกันแล้วค่ะเมื่อวานวันที่ยี่สิบสองไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรเลยเพราะว่าเรามัวแต่ยุ่งกับการช้อปปิ้งแล้วก็ไปตามหาชาเขียวค่ะเพราะว่าเราจะซื้อกลับไทยแล้วตอนนี้ชาเขียวที่ญี่ปุ่นก็ขาดตลาดเพราะว่านักท่องเที่ยวไทยไปแล้วก็ไปเหมาซื้อไปขายต่อกันเยอะมากเธอแล้วก็ที่ญี่ปุ่นของก็ขาดตลาดด้วยทีนี้เราก็ไปช้อปปิ้งไปซื้อคงซื้อของอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็วันนี้เช้าวันที่ยี่สิบสามแล้วเราต้องกลับไทยแล้วนะคะก็คืออยู่มาทริปนี้นะคะเราทั้งหมดสิบสามวันสิบสองคืนค่ะคือชอบมาก enjoy มากแบบทุลักทุเลมากแล้วก็มีความสุขเหนื่อยมากแล้วก็แต่มันสนุกกับเธอมาแบบมาเที่ยวกับลูกแล้วก็มาเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยถามว่าพาลูกมาเที่ยวต่างประเทศนี้เหนื่อยไหมคือเหนื่อยค่ะเหนื่อยแล้วก็ทุลักทุเลมากแต่ว่าในความเหนื่อยก็มีความสุขเธอมันมันเป็นแบบอีก feel นึงอย่างเงี้ยก็แนะนำนะคะแบบใครอยากจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติว่าอยากพาลูกเที่ยวต่างประเทศก็แนะนำญี่ปุ่นค่ะเพราะว่ามีครบจบที่เดียวมีของเล่นของกินธรรมชาติผู้คนการเดินทางคือดีงามสำหรับทริปนี้นะคะการเดินทางของครอบครัวเรากับการมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้ก็จะจบที่ อี พี นี้แล้วนะคะส่วนทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะยังไงอีกก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะทริปนี้สนุกมากบ๊ายบายเจอกันทริปหน้าค่ะ